เอายัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลนะคะแล้วก็ชาว Facebook นะคะก็หลายคนถามหาจากัวว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าโตขนาดไหนจากัว เห็นไหมโตโตไหมตัวใหญ่ขึ้นไหมอ่านี่ตอนนี้กี่เดือนแล้ววะตอนนั้นมาเท่าไหร่นะแม่สองเดือน เออเดือนกับสองเดือนตอนนี้ก็ปาไปสามเดือนแล้วมั้งใช่ไหมดูดิดูตัวความความโตหน้าตาก็เปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีน้ำตาลเฮ้ยเฮ้ยเหยียบ <laughs> สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าเห็นแก่กินอายเขาออกกล้อง เอาละค่ะไม่ดูว่าตัวใหญ่ไหม <laughs> อืมใหญ่ไหมล่ะตอนเนี้ยอืม อืมเอาละค่ะแค่นี้ละค่ะมาฝากให้ดูว่าหลายๆคนคิดถึงวีรกรรมก็ยังซ่าเหมือนเดิมตอนนี้ต้อง ต้องแบบว่าจ้างให้เด็กข้างบ้านเอ้ยให้น้องๆมาเล่นด้วยเพราะว่าแม่กับพ่อไม่มีแรงนะคะ
โอ้โหเล่น
เอา อ่ะเดี๋ยวไม่เล่นเองไม่ได้ก็ต้องให้เด็กๆมาเล่นด้วยนะคะ
ตาย
เพื่อนเยอะแล้วไม่รู้จะเล่นกับใครเลยอย่างนี้
เออ ปกติยิงเหรอ ตัวโตปะระนี่กี่เดือนนะสองสามเดือนมั้งสามเดือนนี่นี่
ยี่สิบสี่นี่สามเดือน
ยี่สิบสี่นี่สามเดือนก็เท่ากับสองเดือนกว่าๆตายห่าตัวเท่านี้
รับรองได้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่ต้อง
เออ
มัน
ทำไมไม่เล่นเองคะ
มันปีนขึ้น
เด็กหญิงเด็กหญิงโกสุมทำไมไม่เล่นเองคะ
เออ ไม่ไหวเดี๋ยวลมใส่ เดี๋ยวลมใส่ลูก
เออ
ขนาดแค่คนแข้งมันขามันจะล้มใส่แล้ว
เนี่ยต้องสามเด็ก เออ
จะล้ม แล้วมันทน
แต่พอพอพอมาเล่นกับมันแล้วมันก็ไม่งอแงใช่ไหมดึก
งอแง
ต้องต้องต้องให้มันเป่า
ใช้ได้ ใช้ได้ต้องระวัง
เวลาเดินก็ต้องระวังมันพันแข้งขาแรก
ให้มันเป่าให้มัน มันงับนะ
วางขาปุ๊บ
เดี๋ยวซื้อให้
คนขา
ไม่แล้วเดี๋ยวนี้มันยังงับขางับขาเล่นอยู่ป่ะแม่
นะ
มันยังงับขาเล่นอยู่ป่ะ
คนแรงมาก กระโดดโถมใส่เลย
เป็นเหมือนกันนานๆเออ
อ๋อแต่ไม่ค่อยเลยใช่ไหม นี่เนี่ย
บางทีมันเข้าไปแอบในนี้เราหามันติดไปไหนวะ
อยู่ในนี้
ถ้าคืนนั้น
Hello Hello you
เราก็กลัวมันออกไปข้างนอก
Hello หมาลู Hello
ไปลูกได้ลูกนี่นะ
เอาละค่ะการดูนะโตขนาดนี้แล้วค่ะ ไอ้ควาย